สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อุ๊งอิ๊งไม่สนเรืองไกรยื่นยุบแปดพรรคร่วมรัฐบาล พร้อมร่วมสัมมนาว่าที่สสเพื่อไทย บอกอยากจะมาสื่อสารด้วยตนเอง ชี้กระแสมิ้นท์ช็อกลิปสติก มองเป็นสีสันหลังการเลือกตั้งจบ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า วันนี้จะต้องมีการพูดคุยประชุมกัน เพื่อจะได้รู้ว่าขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไรบ้าง ทั้งนี้หัวหน้าพรรคและทีมงานได้ไปร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู ซึ่งจะได้เล่าเหตุการณ์ร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล ให้ทุกคนได้รับทราบ เพราะการสื่อสารภายในพรรคเป็นสิ่งสำคัญ และตนอยากจะมาสื่อสารด้วยตนเอง เมื่อถามว่านายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สมาชิกพลังประชารัฐ ยื่นกกต.ยุบแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล เพราะมีภาพของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นายปิยบุตรแสงกนกกุลและนางสาวพนิกาวานิช แกนนำคณะก้าวหน้า ไปร่วมหารือจัดตั้งรัฐบาลครั้งแรก เข้าข่ายครอบงำพรรคหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า เขาจะยุบพรรคการเมืองหรือก็ให้เขาว่าไป กระแสมิ้นท์ช็อกและลิปสติก fever จนคนต้องซื้อตาม นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ทุกคนลองหรือยัง ปรากฏการณ์ช็อกมิ้นท์และยอมรับว่ากระแสเกินคาดมาก แต่ตนมั่นใจว่ามิ้นท์ช็อกนี่อร่อย รวมถึงกระแสลิปสติกที่มีคนแห่ซื้อตามนั้น ยอมรับว่าตนใช้ลิปสติกแบรนด์นั้นจริง และไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด พร้อมพูดติดตลกว่าไม่ได้รับรีวิวสินค้านะคะ เมื่อถามว่าเหตุใดถึงเกิดกระแส fever ทางการเมืองช่วงนี้ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าอาจเป็นเพราะการเมืองหนักๆมาช่วงหนึ่ง พอมีเรื่องสนุกสนานเฮฮา จึงทำให้หลายคนเข้ามาสนใจเรื่องดังกล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวแพทองธารได้พาบุตรสาวคนโต เข้ามาที่ทำการพรรคเพื่อไทย เรียกเสียงฮือฮาและรอยยิ้ม จากบรรดาแฟนคลับที่มารอรับ นอกจากนี้ นางสาวแพทองธารได้ลองชิมเมนูใหม่คือ มัทฉะลาเต้ ซึ่งเป็นอีกเมนูยอดนิยม ขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ